ผลสละต้องมีคนแกะ แต่ถ้าอยากโดนเจาะแจ๊ะทักเราได้นะเธอ <laughs> สวัสดีค่ะ สละที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่มังคุดบ่ได้ซื้อเด้จ้าพี่น้องจ๋า <laughs> มังคุดลอยมาจากที่ทำงานค่ะ
บ่มีผู้ใดกินก็เก็บใส่กระเป๋าโลดแหล้ว <laughs>
มื้อนี้มังคุดคิดอยากสละราดแจ่วปลาร้าแซ่บๆ ดังนั้นเมื่อได้สละมาแล้วจ้าพี่น้องจ๋าก็ทำการปอกมันค่ะ แต่ว่าการปอกนี่ต้องระวังแหน่เด้อจ้าเพราะว่ามันมีหนามแหมพี่น้อง อยากสิบอกว่าซื้อที่เขาปอกแล้วมากินดีกว่าค่ะ ส่วนมังคุดกว่าสิปอกแล้วก็แอบเจ็บนิดๆอยู่จ้า เอาเซาเถาะพี่น้อง มันแอบเจ็บมือแหมพี่น้อง เมื่อได้ตามต้องการก็จัดใส่จานโลดจ้า ขั้นต่อไปเราไปทำแจ่วปลาร้าแซ่บๆกันค่ะ อันดับแรกคือการเตรียมเครื่องค่ะ เอาหอมมาซอยจ้า ซอยหอมให้ระวังแสบตา แต่ถ้าเธอมองมาเขาเรียกว่ามีใจไหมคะ <laughs> อ่ะ ซอยพริกสดจักหน่อยค่ะ มันจะได้น่ากิน บัดนี้สิเป็นวิธีการก้อยแจ่วปลาร้าแซ่บๆ เริ่มด้วยใส่พริกป่นตามที่เราต้องการ ใส่น้ำตาลค่ะ มังคุดเลือกน้ำตาลมะพร้าวจ้า เพราะว่ามันหอมกว่า ขาดไม่ได้เลยค่ะ คืออายิโนโมโตะ สูตรนัวมังคุดสิเพิ่มด้วยรสดีจ้า แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ มาแล้วจ้าแม่จ๋าพระเอกของเฮาปลาร้านัวๆจ้า สูตรของมังคุดเน้นตอนไม่เน้นน้ำนะคะ <laughs> ต่อไปเราจะขยี้มันให้แหลกไปเลยค่ะ
หลังจากโคเละเสร็จแล้วก็ราดน้ำแจ่วปลาร้าลงไปในจานสละที่เราเตรียมไว้ค่ะ สุดท้ายก็ตกแต่งด้วยพริกซอยค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็อย่าลืมหอมนะจ๊ะ ตกแต่งให้สวยงามน่ารับประทาน